ครับก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาครับมา ดูรถศูนย์ HINO นะครับ อ่านะครับ นี่อะไร ตามรถ HINO น้อยครับ โอ้ มีเทอร์โบด้วยครับ สวยเลย นี่สี่ล้อนะครับ นี่สี่ล้อแล้ว รถเอ่อของ เทศบาลเหรอหรือ ที่ช่วยอะไรสักอย่างนะครับ ดูพื้นครับ ฟ้องถึงเลยนี่รถตู้ทึบ เอฟ จี แปด เจ ที บี เอ็ม เฮ้ยกากกากเพชรด้วยอ่ะ กากเพชรด้วยทุกคน ฮะ อ๋อโลตัสเหรอเนี่ย รถรถส่งของอะไรสักอย่างนะครับ เขาอะไร ที บี ที บี เอ็ม ไงอ่า ที บี เอ็ม นะครับตามชื่อของเขาเลยนะ บริษัท กุลจิลาขนส่งจำกัด สองพันยี่สิบสองไปรษณีย์ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นคันใหม่นะจะไป คลิปนึงครับคลิป นี่ครับ สวยเลย นี่จะพาเดินรอบอู่ รอบรถครับ นี่ก็จะ ตู้ทึบคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็สิบล้อนะครับ สามารถปีนขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ขึ้นไปดูแอร์ข้างบนน่ะ แอร์ตรงไอ้ไอ้นั่นละ ฮะ นี่ทางไฮดรอลิก อันนี้ก็เราคง อ้าวไม่ใช่ไฮดรอลิกเหรอ ทางอะไรอ่ะ ใช้มือเปิดเอา นี่ก็น่าจะ ป้ายทะเบียนนะครับ ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ รถรุ่นไหนรถ นี่ก็ นี่ก็ยังไม่มีไม่ไม่มี คนมาซื้อเลยครับ แต่นี้คันนี้ก็ถือว่าถือว่าสวยนะครับ มากเลยครับ มาติดต่อได้ครับคันนี้ ติดต่อทางศูนย์ได้ครับ ครอบกระบะเลยครับ โอ้ไม่สวยเลยครับ อ๋อ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ยกหัวไฟฟ้า โอเค แล้วจะเป็น เอฟ เอ็ม สอง พี ครับตัวนี้ตัวท็อป นี่ก็ยังอยู่ครับ นี่สักสิบสี่สิบห้า สิบหกเกียร์สิบเจ็ดเกียร์ได้นะอันนี้ มีไฟนี้พร้อมนะ มาตรงนี้ครับ ติดต่อได้นะคันนี้ถือว่ายัง ใส่ท่อออกท่อเอสได้นะ น่าจะน่าจะยังได้อยู่ครับเพราะว่าอันนี้มันสั้น ตัวนี้มันสั้น ตัวนี้มันสั้นครับ ถังลมก็ให้มาสองอัน นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็บ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไปเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ